มาก่อนมาก่อนเดี๋ยวดึก
ได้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 เดี๋ยวค่ำค่ำมันน่ากลัว
อะไรอะเพลงขึ้น
เพลงขึ้นกูก็ปิดเพลงเลยกูปิดเพลงเลย
เพลงขึ้นบันบีดมีซอมบี้เหรอ
กูปิดเพลงเลย ไหน ตอนแรกกูนึกว่าเราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะลูกน้องอะลูกน้องเพิ่มอะ
อ๋อ
แบบไอ้เหี้ยอุตส่าห์ปลุกมาแล้ว ใส่เลย
ไม่หมัน
ใส่เลยใส่เลยไอ้เหี้ย
ต้องต้องสู้
อุ้ยมีสายล่อฟ้าไม่เอาไม่จำเป็น นี่นี่ฟุกไอ้นี่อันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้คือประตูมิติเขาน้องน้องๆบอกว่าห้ามเอาไว้ใส่ไว้ในกระเป๋าไม่งั้นมันจะแบบเหมือนบั๊กอะ
อะไรอะไรอะไร
อันเนี้ยอันเนี้ย
แล้วมันเปิดยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ฟ้าผ่าหรือเปล่าแบบฟ้าผ่าโดนไอ้เชี่ยนั่นอะ
งั้นก็ต้องเก็บสายล่อฟ้าไปด้วย
ใช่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 คือหนึ่งเหตุผลที่มันวางไว้ชิดกัน ไปเลยใส่ตัว
สายล่อฟ้าเอาไปด้วย เก็บ
เก็บหมดอะเก็บหมดอะ
เก็บ เอาแล้วนะเอาแล้วขาขาขานึงอะ
แป๊บแป๊บแป๊บขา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 นี่เปล่านี่เปล่า
เฮ้ย ไอ้นาเตรียมตัวนะเดี๋ยวมันมึงเลือก
ต้องสับสวิตช์ด้วยต้องสับสวิตช์ด้วย
เออมึงมึงจะตายแน่นะ
อ๋อเออว่ะ
ซอมบี้มันจะโหดมาก
เออว่ะรอบที่แล้วเรารอบที่แล้วแป๊บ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 เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เออสับปุ๊บเราไปหาที่โล่งไหมหรือว่ารีบรีบรีบแอบที่รถ
เออแอบที่รถเราจะรอดไหมวะ
เอาไหมหนึ่ง
ช่างแม่งค่อยคิด
ไอ้ฟุกสับสับเร็วเร็ววิ่งรถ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 วิ่งไปที่รถ
ไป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 
กูจำได้รอบที่แล้วรอบที่แล้วกูชนะเพราะว่าไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้บ้านอะ
ไอ้นามันมาแล้ว
ไหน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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง อะไรอะไรไม่ทันกูหรอกไม่ทันกูหรอก ไม่ทันกูหรอกไม่ทันกูหรอก
โอ้แหลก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 เล็กน้อย
แหลกแหลก เฮ้ยเราขี่ม้าวิ่งได้นะ
ใช่ใช่เราขี่ม้าวนเนี่ยแหละ
เออ โดน โอ้ยกูโดนอะไรอะ
มันมันมีซอมบี้ไถหน้ามึงอยู่อะไอ้นะ
ไหน
มึงไถซอมบี้อยู่อะมึงต้องเปลี่ยนเปลี่ยนวงเปลี่ยนวงโคจรเปลี่ยนวงโคจร
ไอ้ฟุก เรียบเรียบร้อยเรียบร้อยโดนโดนโดนไอ้ฟุกกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ขับขับขับเป็นวงกลมเลยไอ้ยขับตรงเลย
ได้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  ไอ้เหี้ยดักดักจุดเกิดกูเฉยดักจุดเกิดกูเฉย
ดีนะกระสุนกูเยอะ <laughs> กระจอกกระจอกกระจอก
โดนโดน ไม่เก่งไม่เก่งเท่าไหร่ไม่เก่งเท่าไหร่เทคโนโลยีมึงแพ้มาไอ้น้อง
เฮ้ยไอ้เชี่ยซอมบี้มันมีปืนมันมีปืน
ไอ้ฟุกกูช่วยไม่ได้กูช่วยไม่ได้เลือดเลือดกูจะหมด
ไม่เป็นไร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 กูชิวกูชิวกูมีม้า
เฮ้ยแล้วกูขับยังไงกูมาโผล่ในนี้นี่
อะไรวะ
ไอ้ฟุกช่วยด้วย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 เลือดกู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  ไอ้ฟุกดูเลือดกูดิดูเลือดกูดิ
ขับม้าหนีไปก่อน
ขออย่าสวนทางไอ้น้อง
มานี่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 
โดนไปโดนไปโดนไป ยิงเป็นไรเฟิลอะไอ้เหี้ยกูช่วยลูกซองยิงเป็นไรเฟิลอะ
เอ้ยเฮ้ยเชี่ยมันมันวิ่งเร็วพอๆกับม้ากูเลย
โชว์โชว์ ไหนวะตัวไหนวะนั่นเหรอ
หมดยัง
มันเพลงเพลงยังอยู่อ่ะเพลงยังอยู่อ่ะ
ออกยังมันอยู่เลยนะ มันมันออกมากี่สิบล้านตัววะเนี่ยชิบหายกระสุนหมด
เพลงยังมัน
โอเคมีอีกปืน
โอเคโอเคโอเคเพลงมีปืนนะมีปืนนะเฮ้ยเพลงหมดแล้วเพลงหมดแล้ว หมดแล้วก็โดนหมดแล้วก็โดนนะน้อง เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนอะเฮ้ยมาจากไหนนี้ มามามาตามกูมา
โอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหาย
หมดแล้วฝั่งมึงหมดแล้วหมดแล้วมาช่วยกูหน่อย
ยังยัง
หมดแล้วมาช่วยกูหน่อย
เออเออยังยังไม่หมดนะ
ยังยัง
หลังมึงเต็มเลย
หลังมึงด้วยตัวหนึ่ง
แอว
สองตัว
ไม่เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยโอเคหมดยัง
โดน
หมดจริงๆละ
โดนโดนบัตรมูลปะ
ไอ้นากลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว
โอเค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 อันนี้คือ
โอ้หมดนะหมดนะ
ได้หรือยังกระสุนกูโบเบแล้วอะ
เออน่าจะหมดแล้วแหละ
แล้วเราทำอันนี้คือเราสำเร็จแล้วเหรอ
ไปเลยไหม สำเร็จแล้วแล้วก็รอเจอบอสเทสลาตอนตอนแปดสิบกิโล
แล้วได้เลย โอเคจัดไปเฮ้ยไปนึงเอาประตูนี้ไปด้วย
มันมืดมากมันจะเป็นไอ้นี้นะมนุษย์หมาป่าไอ้นะรีบขึ้นเลย
กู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 ไม่ได้กูเอ้าประตูแหลมเทปล่าหาย
เออช่างแม่งเถอะ
โอเคโอเคโอเค
ช่างมันก่อนช่างมันก่อน
ได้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 ไอ้ฟุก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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
รีบขึ้นรีบขึ้น
กูมาแล้ว
ทิ้งหมาไปเลยทิ้งหมาไปเลย
ไม่เอา
เร็วเร็วเร็วเราจะตายกันหมด
ไอ้ฟุกไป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 
โอ้ยเอ้ยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
อะไรขี่ ขี่หัวเพื่อนกูเหรอขี่หัวเพื่อนกูเหรอ
ยิงยิงยิงให้กูก่อนก่อนกูตาย
ยิงอยู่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 ตายตายหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเค รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วปลอดภัยปลอดภัย
ไอ้เหี้ยเกิดเกิดเกิดด้านหลังเกิดด้านหลังเกิดด้านหลัง
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
เอาจริงๆเราไปได้ถึงเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่แต่เลือดเราหมดอะเราก็ต้องหาฟาร์มฟาร์มของเปล่าวะไม่งั้นเราไม่มีตังค์ซื้อกระสุนแน่
กูมีกูมี
มีเท่าไหร่เออว่ะชุดหนึ่งมันใช้เท่าไหร่วะชุดหนึ่งมันใช้เจ็ดสิบกว่าหรือว่าเรารอตอนเช้าไหม
เออเราต้องขับไปเรื่อยๆรอเช้าก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างน้อยอะ
ตีสามพวกตีสาม
แต่ว่ามึงมีกระสุนจะจะเลดบ้านเนาะ
กูมีเก้านัดถ้วนอะลูกซองอะ
ไม่น่าพอเท่าไหร่
ไม่น่าได้ด้วยไอ้ฟุกมีญาติอยู่ด้านหน้าไอ้หลังหลังรถเรา
อ๋อเราเรามีพวกเอารออยู่เดี๋ยวเราไปขายที่หมู่บ้านได้
ได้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 เจอกันนะหมู่บ้านนี้เจอกันนะ
ไม่เอาไม่แวะขอญาตไม่แวะ
ไม่ต้องเปิดเพลงไอ้เหี้ยกูไม่แวะ
กูแวะแล้วกูแตกแน่
กูตายแน่นอนนะเลือดแค่นี้ไอ้ฝนตกกูจามกูก็ตายแล้วนะเลือดแค่นี้
เลือดกูรีอย่างไวอ่ะกูเป็นหมอไม่รู้เกี่ยวไหมน่าจะไม่
เลือดมึงน้อยเปล่าเลือดมึงน้อยเปล่า
<laughs> เชยหมอเลือดน้อย
สี่โมงแล้ววะตึงวะเกมนี้
มีเอารอด้านด้านข้างด้วยแต่ไม่น่าบวกไหวเดี๋ยวค่อยออกมาบวกเฮ้ยยูนิคอร์นเลยนะ
เอ่อ ไหนไหนไหน
มันมีหนึ่งในนั้นมียูนิคอร์นหรือเปล่าวะหรือม้าธรรมดาไม่รู้ตัวสีขาวๆอะ
แล้วเราทำอะไรน่าจะขาวน่าจะม้าขาวๆเฉยๆไม่มีอะไรมั้ง
โอเคช่างมันกัน
ม้าสีซีดรถไฟเราถอยหลังได้ปะ
เออไม่น่ามั้ง
โอเค
รถไฟอะไรมันถอยหลังวะ
แม่งเอ้ยเหี้ยมาตัวเปล่าเลยที่นี่รอบนี้มาตัวเปล่าเลย
สวัสดีพี่ชายไม่มีอะไรมาขายทั้งนั้นอะ
สวัสดี มีเอารออยู่อะ
เนี่ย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 มีเอารอไปเอาไปคนละสองตัว
อืมไอ้เหี้ยเอาวิธีให้มันอยู่ในนั้นได้ได้ไหมวะไอ้ไอ้พวกเนี้ยรู้สึกว่าถ้ามันมีอะ
อะไรวะ
ไอ้พวกเนี้ยพวกเนี้ยถ้ามีรู้สึกว่าดีกว่าแต่มันชอบเดินออกอะ
ใช่มันเดินออกเองอะมันมันเดินเป็นอะพอมันเดินเป็นแล้วมันเดินไปเลย
เออ ไอ้เหี้ยคิดได้แล้วคิดเป็นไอ้นี่บ้านล้าง
ขายขายโอ้เจ็ดสิบบาทอิ่มๆซื้อถ่านคนละอันนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูต้องซื้อยาแล้ว มันเริ่มตึงแล้ว ซื้อถ่าน
จำได้มีทอง
สองอันแล้วกัน
อุ้ยจำได้มีทองกับรูปภาพอยู่นี่หว่า
เออว่ะ เมื่อกี้ไปแลบเทสลามามันก็มีทองนี่ว่ะ
มันมันมันเอาไปขายกัน ขออนุญาตขายนะครับห้าสิบบาท ห้าบาท เหลือเชื่อไอ้เหี้ย
ขายด้วย เฮ้ย อันนี้ถ่าน อันนี้ก็ถ่าน อะ อะไรนี่
เอ่อ ทำไมวะ
แท่ง แท่งปริศนา เก็บไว้ก่อน
สายล่อฟ้าเหรอ
<chuckles> ใช่
ยังไม่ได้เอาประตูมิติมาช่างแม่งไอ้เหี้ย <laughs> กูต้องกูต้องหนีกูต้องหนี
โอ้ ห้าสิบบาท <chuckles> มันจำเป็น มันจำเป็นตอนนั้นมันจำเป็น
มันจำเป็นจริงๆที่เหลือเชื่อไอ้สัตว์ลูกซองเก้าสิบนัดไปหมดเลยอะ
ใช่
กูมีไรเฟิลไหมวะไม่มี
อื้อฮือ ตอนแรกกูว่าจะไม่รวยแล้ว กูรวยแล้วตอนนี้
สองร้อยเก้าหกสิบสี่บาทถ้วนเพื่อนกู
โคตรรวย ซื้อยาก่อนจำเป็น
เฮ้ยอันนี้จำเป็นจริงจำเป็นจริงฐานก็จำเป็น
มึงซื้อไปอันหนึ่งก็ได้ ถ่านกูซื้อไปสองอันแล้ว
เฮ้ยเราใช้นี้ไหมไอ้ลวดหนามอะ
ก็ดีก็ดี
เอามาแต่งหน่อยดิ อุ้ยไอ้ฟุกมันมีตังเหลือไหมมึงมาซื้อชุดเกราะด่วนๆเลย
จำเป็นเหรอ
เอากูว่ามันมันกันแบบปืนได้ดีมากอะมึงเห็นไหล่ขวากูปะ
อืม
<laughs> กูไม่รู้ว่าไหล่ขวากูเป็นไงอะแต่กูรู้สึกว่าเออมันช่วยได้เยอะ เยอะอยู่
เฮ้ย อะไรอะ ชุดเกราะใครมาอยู่ตรงนี้
เออนั่นแหละกู drop ไปเองแหละ
ของมึงเหรอ อันนี้
เอ้ยเดี๋ยวรวมกันฟุกเดี๋ยวมันรวมกัน <laughs> รวมกันร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย เป็นไงฟุกสว่างขึ้นปะ
โอ้โหใช้ได้เลยอะ
เป็นไงกูใส่หมวกละ ดีขึ้นปะ ดีขึ้นปะ
โอ้โหเฮียมึงก็จ้าเกิน
<laughs> ดีดีขึ้นปะกูใส่หมวกละดีขึ้นนะ
นะ
ให้สอแล้วใส่ล่อฟ้าไว้ตรงนั้นเยี่ยมเพื่อเหี้ยอะไรวะ
ต้องซื้อกระสุน <chuckles>
เพื่อเหี้ยอะไรวะ
เอาไว้จิ้มซอมบี้ เวลามันมาบังทางจิ้มเลย
เพื่อเหี้ยอะไรไม่รู้
เอาอันนี้หนึ่ง เอาอันนี้ด้วย
สวย
โอ้โหกระสุนอย่างเยอะ
กูได้แล้วตอนนี้กูได้แล้ว
นี่ซื้อซื้อแพ็คหนึ่งอยู่อะ ไปนะ
ไป
พร้อมแล้ว มันเอาไปไม่ได้เลิกพยายามได้แล้ว
แต่มาทำอย่างนี้ได้นะ
ไอ้นายา เอาไปเผา
ได้ปะไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเป็นของหมู่บ้านไม่ใช่ของเรา
โอ้ ม้าหายไปไหนตัวหนึ่ง
โอเค ไม่ใช่เอามึงบอกว่าทิ้งไปเลยเหรอ
กูเอาขึ้นมาแล้วนะ
หรอ
เออช่างมันไปเลยไปเลย กิโลเมตรที่สามสิบเฮ้ยแวะบ้านนั้นกัน
ได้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 
บ้านนี้เฟอร์นิเจอร์ปะ
จอดจอดจอดก็เท่ากับว่าเรามีเก้าอี้อะดิ
ก็ใช่ บ้านนี้เฟอร์นิเจอร์จริงด้วย
มาละ กูมาแล้วช็อตกัน
สวัสดีพี่ชายเอ้ยมันตายไปแล้วแต่มันไม่ตาย
เฮ้ยมึง
<chuckles>
ล่วงเอ้ยโดนฟรีหนึ่งที มึงช็อตกันทองเหรอ
เออมันคือไรเฟิลน่ะ
เอาเหรอ โดน
ใช่
อันนี้จังไม่จำเป็นเฮ้ยอันนี้เก็บ
ไปกันต่อ
แป๊บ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  จริงมันติดเชื้อซอมบี้จริง
<chuckles> มึงจะกลายร่าง
เออ
อะไรวะมืดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรฟุกเรามีไฟฉายบนหัวกูเห็นปะ
โอ้โห โคตรสว่างอะ
ได้ปะได้ปะ
ไปไปไป
กูมองเห็นทุกอย่างตอนเนี้ยกูไม่มืดแล้วกูไม่ต้องปรับ shader ในคลิปแล้วไม่ต้องปรับเฉดในคลิปแล้ว
มันมีปราสาทแวมไพร์ด้วยนะเว้ย
ไม่ไหวจริงเหรอ
เขาบอกว่าโหดมากอ่ะ
เออมันโหดเท่าเราสองหรือเปล่าถามแค่นั้นอะ
กูมีไรเฟิลทองอ่ะ
กูมีลูกซองเก้าสิบหกนัดอะมึงคิดว่ามันต้านทานเฮ้ยขวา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 
แล้วมึงก็มี มีอะไร มีอะไร ขวามีอะไร
ร้านปืนนะเปล่า
แวะเออ
แต่มันกลางคืนอะ
ไปหวา ไปหวา
ไปไปฟุกฟุก
ข้างหน้า ข้างหน้า
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
โดนทับตายไปแล้ว
น่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยเลดเลดหมู่บ้านหมู่บ้าน
เอาปะล่ะ
เราขับเลยไปก่อนไหม แล้วก็รอเช้า
เฮ้ย อันนั้นมันไม่ใช่หมู่บ้านเลยนะ อันนั้นมันคือ เออ หมู่บ้านถูกแล้ว
หมู่บ้านแต่ใหญ่โคตรอะ